อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูเทคนิคนะครับ ขั้นตอนการปลดล็อก Network นะครับ Samsung เอ สิบ เอส Build ล่าสุดนะครับ กับโปรแกรม TH-Unlocker นะครับอ่ะตอนนี้ผมใส่ซิมเข้าไป เป็นเครื่องที่ติดรายเดือนนะครับ หลังจากที่ผมปลดล็อกรายเดือนด้วยวิธีของผมแล้วนะครับ ก็จะใส่ซิมถามโค้ดปลดล็อกเครือข่ายเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็น เอ สิบ เอส นะครับ เอ สิบ เอส Build ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ยู เจ็ด นะครับ ที ไอ เก้า นะครับ Build ล่าสุด โอเค ซึ่งผมลองทดสอบกับ แซด สาม เวอร์ชันล่าสุดของ แซด สาม แล้วไม่รองรับนะครับ ผมก็อีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ ท่านที่ต้องการ read code เอ็น ซี เค นะครับ ด้วยโปรแกรม TH-Unlocker นะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับ ล่าสุดของวันนี้นะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อย ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูนะครับ ตัวเครื่องก็เหมือนเดิมครับ เปิด Debug เข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ ข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ แตะหมายเลขรุ่น เจ็ด ครั้ง ตรงนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ กดกลับมาทางเลือกผู้พัฒนานะครับ เปิด ยู เอส บี Debug ให้เรียบร้อยนะครับ เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปอ่ะตัวเครื่องถามหาสิทธิ์อนุญาตนะครับ ให้เราอนุญาตแล้วกดอนุญาตครับ วางเครื่องไว้เลย ที่ตัวโปรแกรมนะครับ กด Unlock นะครับ ปลดล็อกหนึ่งเครื่องใช้ สอง เครดิตนะครับ ในการ read code นะครับสำหรับ เอ สิบ เอส อ่ามันจะมีบั๊กอยู่นิดนึงนะครับ อ่ะ หลังจากกด unlock ปุ๊บเครื่องจะ reboot หนึ่งรอบปกตินะครับ เพื่อเป็นการเซตค่า debug ให้เป็น high นะครับ ในการใช้งานโหมดอัปโหลด ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับ จังหวะนี้ดูให้ดีนะครับ หลังจากโปรแกรม อ่า หลังจากตัวเครื่อง reboot รอบแรกแล้วนะครับ หลังจากคำสั่ง resetting phone H นะครับ ก็คือหลังจากเซตให้ phone เป็นเป็น debug high นะครับ ในเชิงลึกแล้ว พอเครื่องเปิดขึ้นมานะครับ ตัวโปรแกรมจะสั่งให้เข้าโหมดอัปโหลด แต่ด้วยในบิวใหม่เนี้ย command ที่สั่งเข้าอัปโหลดโหมดเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งผมกำลังรอโค้ดอยู่นะครับ ก็ถ้าได้โค้ดผมจะอัปเดตในเวอร์ชันหน้า เราไม่ต้องมานั่งกดแบบนี้นะครับอ่ะโอเค เครื่องมาแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องเร็วนิดนึงนะครับ ผมกด ดอกจัน sharp เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ sharp นะครับ เพื่อเข้า upload mode แบบ manual นะครับ เนื่องจาก build ล่าสุดนั้น โปรแกรมไม่รองรับนะครับ ให้มันสั่ง upload mode กดตัวนี้นะครับ run force C P cache dump กดโอเค อ่ะ อย่างนี้คือไม่ทัน เห็นไหมครับ อย่างนี้คือไม่ทัน ผมขอแคปรูปนี้ไว้นิดนึงนะครับ ผมขอแคปรูปนี้ไว้ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ตัวเครื่องนะครับกำลังเข้าโหมดอัปโหลดนะครับ แบบนี้ กำลังเข้าโหมดอัปโหลด ถอดสายออกก่อนนะครับ กำลังเข้าโหมดอัปโหลด เพราะว่าผมใช้โค้ดกดเพื่อให้มันเข้าโหมดอัปโหลดแบบ manual นะครับ แต่เรากดไม่ทันนะครับ ตัวโปรแกรมไม่สามารถสั่งเข้าโหมดอัปโหลดได้ เพราะว่าเครื่องเป็น build ใหม่ command ที่ใช้เข้าโหมดอัปโหลดมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ผมถอดสายออกไปแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะปลดล็อกใหม่ กด volume ลงกับ power ค้างไว้ เจ็ด วินะครับ ที่หน้าจอมันบอกเพื่อ reboot device นะครับ เพื่อเครื่องให้เครื่องมันเปิดติดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง โอเค มันดับแล้ว ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะครับ เราจะเข้าโหมดอัปโหลดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับในการเราในการที่ผม unlock ไปรอบแรกนะครับ ตัวโปรแกรมทำอะไรไปบ้างนะครับ ในส่วนนี้คือ list list info เครื่องปกตินะครับ ก็คือดู อี เอ็ม ไอ ดูสถานะ โน่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ แต่ตัวเครื่องทำการสั่ง reset phone high ไปแล้ว หมายความว่าถ้าเกิดเรา unlock รอบนี้ ตัวโปรแกรมจะไม่สั่งให้ให้เครื่อง reboot phone high หมายความว่า กดกดปลดล็อกรอบนี้ตัวเครื่องจะต้องเข้า upload mode เลยทันทีนะครับผมกด ปฏิเสธไปก่อนนะครับ ทีนี้ผมรู้อยู่แล้วว่ารอบนี้ยังไงพอเราอดกด unlock แล้วเนี่ย ค่า debug level เนี่ยมันถูกเปลี่ยนเป็น high แล้วนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะสั่ง ให้อัปโหลดเข้า upload mode แล้วก็ดูดค่า โค้ดมาคำนวณนั่นเองนะครับ แต่เนื่องจาก build ล่าสุดนั้นไม่สามารถ โปรแกรมยังไม่สามารถยิง command หรือคำสั่งให้เครื่องเข้าหน้า upload mode ได้เองอัตโนมัตินะครับ เราจึงต้องกด เพื่อให้มันเข้าโหมดอัปโหลดด้วยโค้ดของเรานะครับ โค้ดก็คือดอกจันผมเปิดแสงนิดนึงจะได้เห็น โค้ดก็คือดอกจัน sharp นะครับ เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ sharp ผมจะตั้งรอไว้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย หลังจากกดดอกจัน sharp เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ sharp แล้วนะครับ ผมวางดีกว่า พอดีสายมันไม่ค่อยดี เดี๋ยวสายหลุด ตัวนี้นะครับ ตัวที่หลังจากสีดำเนี่ย หนึ่ง สอง นะครับ มันจะเขียนว่า run force C P cache dump แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะกดตัวนี้เนาะ โอเค ผมกด unlock ไปก่อนนะครับ ตัวเครื่องก็จะวิ่ง read info นะครับ จากนั้นเห็นไหมครับ ตัวเครื่องเห็นเป็น debug high จะไม่เซตแล้ว go to upload mode เรากดเลยครับ แล้วโอเค เป็นการสั่งให้เครื่องเข้าโหมดอัปโหลดอัตโนมัติ อ่ะ กดอัปโหลด เข้าโหมดอัปโหลดผ่านโค้ดที่เรากดนะครับ เนื่องจากโปรแกรมตัวนี้นะครับ เขียนโค้ดสั่งให้อัปโหลดหมดแล้ว แต่ว่า build นี้ build ล่าสุดนะครับ command หรือคำสั่งที่ใช้มันใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวถ้าผมได้ command ตัวล่าสุดมาแล้ว ผมก็จะอัปเดตให้ในเวอร์ชันถัดไป เราจะไม่ต้องมานั่งกดแบบนี้ ทุกอย่างจะ auto เหมือนเดิม ดูให้จบนะครับ ตอนนี้เครื่องเข้าอัปโหลดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปคู่ตัวโปรแกรมก็จะถามหาพอร์ตที่อยู่ในโหมดอัปโหลดนะครับ พอร์ตโมเด็ม search โอเค พอเจอพอร์ตเรียบร้อยแล้ว ตัวโปรแกรมก็ dump ค่า Security ที่อยู่ในเครื่องออกมาเพื่อคำนวณนะครับ เพื่อคำนวณหาโค้ด เอ็น ซี เค และ เอ็ม ซี เค ที่ถูกต้องนะครับ ในขั้นตอนการคำนวณโค้ดนะครับ จะใช้เวลานิดนึงนะครับนะพอมาถึงตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องทำอะไรกับมัน รอโค้ดอย่างเดียวนะครับ เราไม่ต้องกดที่โปรแกรมด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะค้าง waiting server อ่าหมายความว่าเรากำลังรอเซิร์ฟเวอร์คำนวณ ซึ่งตัวนี้ผมจะทำคำการคำทำการคำนวณควบคู่กับคอมพิวเตอร์ของเรา ก็คือจะใช้ ซี พี ยู ในการคำนวณนะครับ จะเร็วจะช้าอยู่ที่ ซี พี ยู ของท่านด้วยนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็น Core ไอ เก้า Gen เก้า นะครับ ถ้าถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ควรจะใช้คอมที่เป็น ซี พี ยู Intel นะครับ จะคำนวณได้เร็วกว่า บางเครื่องนะครับที่เครื่องที่ใช้ ซี พี ยู สเปคต่ำก็จะคำนวณใช้เวลานาน สาม นาที ห้า นาที หรือ สิบ นาทีนะครับ เร็วช้าขึ้นอยู่กับความเร็วของ ซี พี ยู ของคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับตอนนี้ผมได้โค้ดมาโค้ดหนึ่งแล้วนะครับ โค้ด เอ็น ซี เค โค้ด เอ็ม ซี เค code ผมถอดสายได้เลยเพราะตอนนี้ไม่ได้ใช้ละ โอเค สำหรับ ซี พี ยู ของผมนะครับ Core ไอ เก้า Gen เก้า ใช้การคำนวณโค้ดไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะครับ ทั้งได้มาทั้งสองโค้ดเลย ถ้าคอมพิวเตอร์ของลูกค้านะครับ เป็น ซี พี ยู ตัวเก่า สเปคช้าก็ อาจจะช้านิดนึงนะครับ ก็ทำใจนิดนึงรอหน่อยละกันนะครับ โค้ดแบ่งเป็น เอ็ม ซี เค กับ เอ็ม ซี เค คืออะไรนะครับ เอ็ม ซี เค ก็คือตัวนี้นะครับ เรียกว่า เอ็ม ซี เค เอ็ม ซี เค นะครับ ผมกดให้ดูก่อน เอ็ม ซี เค ก็คือโค้ดตัวนี้นะครับ หลังจากที่โปรแกรมคำนวณเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเซฟไว้ในโฟลเดอร์ sec I M I แบบนี้นะครับ I M I นี้ เอ็ม ซี เค นี้ นะครับ ไว้เราดูย้อนหลังได้ โอเค กรณีนี้นะครับ มันถามรหัสปลดล็อกเครือข่ายก็คือ เอ็ม ซี เค นะครับ เอ็ม ซี เค เอาไว้ทำอะไร เอ็ม ซี เค กรณีเรากดโค้ด เอ็ม ซี เค ผิดหลาย ๆ ครั้งตัวเครื่องจะถามหาโค้ด เอ็ม ซี เค ยกตัวอย่างนะครับ ผมกดมั่วๆ ผมกดมั่วๆไปครับตั้งแต่ว่าผมรู้โค้ดที่ถูกต้องแล้วเนาะ แต่ผมกดมั่วๆเพื่อผมอยากจะให้รู้ว่าบางเครื่องมันถาม เอ็ม ซี เค คืออะไรนะครับ หรือบางท่านกดผิดหลาย ๆ ครั้ง อ่ะ เห็นไหมครับ
Un beso, vendámelo. Yo sé que estás pensando.
เห็นไหมครับ ตอนนี้มันถาม เอ็ม ซี เค แล้วนะครับ มันไม่ชัด เพิ่มแสงนิดนึง อ่ะ ตอนนี้ตัวเครื่องถามรหัส เอ็ม ซี เค นะครับเรียกว่า Master Code นั่นเอง ผมก็ ใช้โค้ดล่างนะครับ เอ็ม ซี เค ที่ถูกต้อง สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สาม กดปลดล็อก กำลังปลดล็อกเครือข่าย อ่า เห็นไหมครับ หลังจากปลดล็อก เอ็ม ซี เค เรียบร้อย มันจะกลับมาถามหา เอ็ม ซี เค อีกรอบนึงนะครับ เพื่อให้ถูกต้อง เราก็ต้องกดให้ถูก แต่สมมุติเรากดผิด บังเอิญเรากดผิดไปตัวหนึ่ง นะครับ มันก็จะกลับไปถาม เอ็ม ซี เค อีกรอบหนึ่งนะครับ พอมาถาม เอ็ม ซี เค เราก็ใส่ เอ็ม ซี เค ครับ สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สาม กดปลดล็อกครับ อ่ะ พอถ้าเกิดโค้ดถูกมันจะมาถามหา เอ็ม ซี เค อีกนะครับ หรือว่าโค้ดปลดล็อกเครือข่ายนั่นเอง เราก็ต้องใส่ให้ถูก ถ้าใส่ถูกก็คือผ่านเลยนะครับ โค้ดตัวนี้เป็นโค้ดที่อยู่ บน Database ของเครื่องนั้นๆเลยนะครับ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ กดปลดล็อก ปลดล็อกเครือข่ายแล้วนะครับ เรียบร้อย ตัวเครื่องก็จะรับทุกซิมแล้วนะครับ ดี แท็ก มาแล้ว ตัวนี้น่าจะเป็นค่าย AIS นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด โอเค ก็เป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ขั้นตอนการปลดล็อก เอ็น ซี เค Code นะครับ เครื่อง เอ สิบ เอส ยู เจ็ด Build ล่าสุดนะครับ ด้วยโปรแกรม TH-Unlocker สองจุดหนึ่ง นะครับ ใช้ สอง เครดิตนะครับ ในการปลดล็อก หนึ่ง เครดิต สามสิบห้า บาท สอง เครดิต เจ็ดสิบ บาทนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ผมว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มค่า โอเค เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับ ท่านที่รับชมนะครับ ขอหนึ่งไลค์นะครับ แค่นั้นพอ ขอบคุณครับ